นี่ทุกคนวันนี้กูว่าจะไปทะเลอ่ะ มีใครไปด้วยปะ อัญญาชาเล่าพวกมึงไปไหม
ไปสิเดี๋ยวแต่งตัวก่อน
โอเคมารับที่บ้านนะ
ไม่ชวนเราบ้างเลย
อ๋อ รถเต็มน่ะเชน
นั้นหรอ ไม่อยากให้ไปก็บอกตรงๆก็ได้
เออใช่กูไม่อยากให้มึงไปด้วยจบนะ เอาล่ะพวกมึงรอหน้าบ้านนะ เดี๋ยวออกไปรับ
โอเคจ้า
โอเค ไว้สมน้ำหน้าเขาไม่ให้ไปด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปแล้วนะเชนเดี๋ยวซื้อของมาฝากห้าห้า
ซื้ออะไรเหรอ
อาหารหมาห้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 า
โอ้ยไปละเบื่อเบาหน้า
เราทำอะไรผิดไปเปล่าวะ อยากไปเที่ยวดูจัง แต่แต่เรายังไม่ได้บอกพวกมันเรื่องเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ช่างเถอะเดี๋ยวค่อยบอกก็แล้วกัน ไปหาเล่นเกมรอดีกว่า
ห้าชั่วโมงผ่านไป
ฮ่าฮ่าฮ่าสนุกมากเลย
จริงไออัญญามึงแค้นไรกูไหมตีแต่กู
ก็มึงมาทำกูก่อน กูเลยทำมึงกลับบ้าน
นี่ทุกคน
แล้วกูผิดหรอไอ้อ้วน
อ้าวมึงว่ากูอ้วนเหรอฮะ
ทุกคน
อย่าตี อย่าตี อย่าตีกัน ฮ่าฮ่าฮ่ามันออกไปแล้ว
ถูกกูรำคาญมันว่า
ใช่ใช่เมื่อไหร่มันจะออกกลุ่มไป
เฮ้ยทีนี้เราอยากไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างจัง เราอยากไปทะเล เราเคยไปแล้วก็จริงแต่เราอยากไปกับเพื่อน บรรยากาศมันต่างกันนะทีนี้ เรานอนแล้วนะฝันดีทีนี้
มึงกูเบื่อไอเชนว่า
นั่นดีเอามันออกจากกลุ่มได้ปะ
เฮ้ยใจร้ายเกินมึงทั้งชีวิตมันมีแค่พวกเรานะฮ่าฮ่าฮ่า
เออจริงด้วยว่าห้าห้าห้า นั่นไงมาละ
อะไรหรอ
ไม่ได้พูดถึงมึง
ฮ่า
ฮ่า
ห้าห้าห้า
ฮ่า
ฮ่า
ห้า
ฮ่าฮ่า
ฮ่า
โอเค เรามีอะไรจะบอก
ไม่อยากรู้ห้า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 
ปะปะไปเล่นเกมกันเสียเวลา
โดนที่อีกแล้วสินะ เราทำอะไรผิดวะ นั้นเดี๋ยวค่อยขอโทษละกัน
สองชั่วโมงผ่านไป
ยังไม่มากันอีกหรอ มาพอดีเลย คือเราขอโทษ
บลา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 
อะไรนะไม่ได้ยินเลย
เราขอโทษ
อะฮึมอะฮึมอะไรติดคอวะ โอ้ยตลกวะฮ่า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 
จริงแม่งโคตรขี้แพ้
ลูกอีขี้แพ้เอ่ย
ทีนี้เราโดนเพื่อนหมดอีกแล้ว เราทำอะไรผิดหรือเปล่านะ เรากำลังจะขอโทษแต่ก็ไม่มีใครรับฟัง พวกเขาน่าจะกำลังโกรธดูเฉยๆมั้งเดียวก็คงให้อภัยเรา ให้เราไปทะเลด้วย ชวนเราเล่นเกม มันดีนะทิมมี่
ปะเดี๋ยววันนี้ไปทะเลกัน เช่นชาลอบอัญญาเตรียมของรอกูเลยนะ
โอเค
เตรียมรอนานแล้วจ้า
พิกัดที่เดิม
เออก็รู้น่ะ